สวัสดีค่ะก่อน
ไม่เหยียบ
สวัสดีค่ะ แม่แตนใจเกินแสนแล้วก็น้องพี่พลอยน้องเพชรนะคะ
ไม่เหยียบไปไหน
No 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 I don't know no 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 วันนี้เราจะไปที่ไหนกัน วันนี้เราจะไปที่ไหนกันเอ่ย เราไปขึ้นเวทีไหมลูก
ไม่ใช่ พี
ขึ้นเวทีอยู่กับพ่อไหม
พ่อ
ไปกับพ่อบอย
น้อย
แม่แอน
เอ็น
ไปขึ้นที่ไหน
นี่
โลตัส
ตัด
มินบุรี
ดี
เจอกันได้
ได้
น้องเพชรน้องพลอย เอาเจอกันที่ โลตัส เฮ้ยกลัว มินบุรีนะคะใครอยากจะเจอแม่แตนกับย่าแตน พ่อบอยแม่แอน
ฮาผี ดูผีดูผี
<laughs> พี่หลุดพี่หัวหลุด <laughs> ผีหัวขาด เขาเรียกว่าผีหัวหลุด เจอกันที่มินบุรีตอนเย็นนี้นะคะ เชิญชวนพี่น้องนะคะ เชิญชวนพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆกันก็ มองไหนว่าแม่แตนกับวงจักคือกันล่ะให้ไปกำลังใจไปเป่าเค้กนำกันนะคะมื้อแลงเป่าเค้กย้อนหลังหนูด้วยนะคะ น้องเพชรพี่พลอยใช่ไหมคะ ไปเป่าเค้กไหมตอนเย็น ไปเป่า อะไรอะไร เฮ้ยน่ากลัว ตะเกียงด้วย ฮะ จ้า ดูอะไรหลุดอะลูก หัวเหรอ อย่างนี้เหรอ อ้าว ไปดูความน่ารักความซนของเด็กน้อยนะคะ
เรามาลุ้นกันว่าตอนเย็นจะหมดพลังงานไหม
จะหมดไหมคะแต่ว่าตอนนี้นอนตื่นเที่ยง5หัวมานี่ มือแรกนี่สินอนหรือบ่นอนนอเดี๋ยวยายถามก่อนหนูขึ้นเวทีไหมลูก
เออ
ว้าย โอ้ยจะได้พ่อวะเนาะบัดนี้เนาะมาลุ้นกันเนอะพี่น้องบัดนี้
No no
โอ้
เออ
ฝรั่งกับมาจะได้ขึ้นเวทีไหมลูก
พี
อ๋อคนนี้ขึ้นอ่ะคนนี้สัญญาก่อนโอเคก่อน
คืน
นา
สัญญาทำหัวใจก่อนทำหัวใจก่อน
ไม่
ไหนนะก็เดี๋ยวเจอกันนะคะที่มนบุรีโลตัสอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาหากันได้นะคะมือแรงเด้อมาดูตัวจริงๆนะคะมาดูตัวเป็นๆนะคะมือแรง
เย้ บ๊ายบายจ้ะ ตก
มาดูความน่ารัก
ตกตก
เดี๋ยวยายพาร้องเพลงอันนั้นก่อน
ตกตกตก
อ๋อตกรักไม่มีคอ
ตก แม่ ช่วย
ห่วงเจ้าดังดวง
ไทย
ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ
แม่ก็ยังจุด
โอ้ยมันอยู่ที่จุดนะลูกโอ้ ยายเป่าให้หายลูกหาย
โอเคค่ะทุกคนมาแลงพ้อกันเด้อสนาม
หลุด
หน้าโลตัสมีนบุร
สวัสดีค่ะก่อน
ี